หัวข้อปัดตั้ง วรภัค ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นายกลั่นใครเอี่ยวฟันไม่เลี้ยงไม่สนใจชื่อนักการเมือง ข่าวสารที่น่าตื่นเต้น นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ได้ประกาศว่าจะตั้งคณะกรรมการพิเศษ วรภัค เพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยไม่สนใจชื่อเสียงของนักการเมือง และลั่นใครเอี่ยวฟันไม่เลี้ยง ซึ่งเป็นข่าวที่น่าสนใจและน่าทึ่งอย่างมาก แต่นี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด นายกได้สั่งเก็บโทรศัพท์ของทุกคนก่อนเข้าประชุม และประกาศว่าจะตัดสัญญาณเน็ตทันทีไม่ต้องรอในกรณีที่พบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนอาจจะพลาดไป ข้อความที่น่าสงสัย นายกได้ระบุว่าจะไม่สนใจชื่อเสียงของนักการเมืองแต่จะดำเนินการตามหลักฐาน และพฤติกรรมที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นข้อความที่น่าสงสัย และน่าสนใจอย่างมาก คำถามที่น่าสนใจ หากนายกจริงๆแล้ว ไม่สนใจชื่อเสียงของนักการเมืองทำไมถึงต้องประกาศว่าจะลั่นใครเอี่ยวฟันไม่เลี้ยง คำถามนี้น่าจะทำให้ผู้คนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ในทางกลับกันนายกได้ยืนยันว่าจะดำเนินการตามหลักฐาน และพฤติกรรมที่ผิดกฎหมาย โดยไม่สนใจชื่อเสียงของนักการเมือง ซึ่งเป็นข้อความที่น่าสนใจและน่าเชื่อถืออย่างมาก สรุป ข่าวสารนี้น่าจะทำให้ผู้คนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปแต่สิ่งที่แน่ชัด คือนายกได้แสดงความมุ่งมั่นในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และไม่สนใจชื่อเสียงของนักการเมือง โดยจะดำเนินการตามหลักฐาน และพฤติกรรมที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าเชื่อถืออย่างมาก